สารสกัดที่สูงวัยไทยหลายคนกินผิดแล้วก็อาจจะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจวาย หินปูนตกค้าง ทั้งทั้งที่คิดว่ากินแล้วกระดูกจะต้องแข็งแรง มันคือแคลเซียมครับ สูงวัยส่วนใหญ่ที่กระดูกเริ่มบางกระดูกเริ่มพรุนเนาะมันเป็นโรคของสูงวัยที่มันมาแน่นอน กระดูกบางกระดูกพรุนกล้ามฝ่อถ้าเรากินแต่แคลเซียมนะครับแล้วเราไม่ออกกำลังกาย คุณจะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจขาดเลือดหัวใจตีบแล้วก็หัวใจวาย แล้วก็เกิดหินปูนตกค้าง ดังนั้นอย่างแม่หมอเองเนี่ยตอนนี้แม่กระดูกพรุนยัง
ไม่ค่ะ
เอ็กซเรย์แล้วกระดูกดีนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ก็คือแม่หมอกินอาหารเหรียญทองนะครับสูตรอาหารเหรียญทองหรือสูตรอาหารต้นสายคืออาหารธรรมชาติจริงๆ ร่วมกับแม่หมอกินโปรตีนถึง เรื่องกระดูกบางกระดูกพรุนเนี่ยเราอยากกินโปรตีนให้ถึง เน้นกากใยไฟเบอร์ ผักใบเขียวด้วยแล้วก็มีน้องคอลลาเจนคอลลาเจนสำคัญต่อกระดูกมากๆเลย
ชอบกินผัก
ไม่ใช่แค่แคลเซียมอย่างเดียว หลายคนกินแต่แคลเซียมแต่กระดูกไม่เคยดีขึ้น ไม่เคยหายปวดเข่าเลยแล้วแม่กินไหมแคลเซียม
กิน
กินแต่ไม่ได้กินแคลเซียมคาร์บอเนตให้แม่กินแคลเซียมแค่เม็ดเดียวประมาณ สามร้อย มิลลิกรัมหรือไม่เกิน สอง เม็ด หกร้อย มิลลิกรัม วันไหนที่แม่กินแคลเซียมจากธรรมชาติได้น้อยก็ค่อยเสริมแคลเซียม แต่แคลเซียมที่แม่ทานจะเป็นแคลเซียมวีแกนเป็นแคลเซียมจากพืช ดังนั้นแคลเซียมถ้าจะกินนะครับหนึ่งคุณต้องกินโปรตีนให้ถึงก่อน สอง คุณต้องออกกำลังกายด้วย อย่างแม่หมอเนี่ยเดินทุกวันเลย เดินในสวนหรือไม่ก็เดินลู่วิ่งที่หมอซื้อให้แม่นะครับแต่ทีนี้ถ้าคุณจะออกกำลังกายเพื่อลดกระดูกบางกระดูกพรุนเนี่ยคุณต้องมีแรงต้านด้วย มีแรงต้านหมายความว่าหนึ่งไอ้ที่เราเดินที่เราวิ่งเนี่ยควรจะมีเนินชันนิดนึงนะครับหรือเราควรจะมี weight training ยก weight ลุกนั่งนิดนึงนะครับหรือเหยียดแข้งเหยียดขาแล้วค้างไว้ อันนี้คือการลดกระดูกบางกระดูกพรุนอ่าซึ่งแม่ทำไหมทำตลอดใช่ไหม
ทำเอ่อ ทำ squat ทำ plank ทำ
อืมกระดูกบางกระดูกพรุนหรือยังออกกำลังกายกันแบบไหน หรือใครปวดเข่าปวดตรงไหนพิมพ์บอกหน่อย